เสียงนกเสียงกาเสียงธรรมชาติมันมันดีกว่าเสียง มันดีกว่าเสียงคนด่ากันไหมใช่ไหม บ้านวิวีชอบ ต้นไม้เยอะๆบ้านเราจะได้ร่มรื่นใช่ไหมอันนี้ก็คือสนามเด็กเล่นเขากำลังปรับปรุงเห็นไหมรถแทรกเตอร์ ปรับปรุงสนาม นะเขียวชอุ่ม สวยไหมคะต้นทองอุไรหมายถึงว่า พระเวลาพระอาทิตย์ขึ้นมัน ก็จะออกดอกเป็นพุ่มเป็นพวงสวยสวยเนาะ แล้วก็ต้นนี้ก็ชอบต้นนี้ก็มี ต้นนี้ต้น เฟื่องฟ้าวิวีก็ชอบ ชอบไม้ชอบทองอุไร ดอกเขาจะเป็นพุ่มเป็นพวงสวยมากมาก เพราะว่าเขาจะ เช้าๆเวลาพระอาทิตย์ขึ้นเขาก็จะ พระอาทิตย์ก็จะส่องทองอุไรก็จะ เหลืองอลามสวยงามจริงๆ